อย่างงัวผมคิดว่า ยังสามารถกำหนดราคาเองได้อย่างอ้อยนี่คือโรงงานเข้ากำหนดมาให้เรา
ครับ ครับ
อย่างเปรียบเสมือนเข้ากำหนดให้ว่าตันละ2.50 บาทก็คือต้องบาท50แต่นอกเหนือไปกว่านั้นไม่ได้
อืม
อย่างงัว เรายังพอใจค่าย30,000มันก็ อาจจะเพิ่มขึ้นได้ ดีกว่าไรอ้อยในส่วนตัวผมนะในส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะดีกว่าที่คือสัมผัสมาอะไรมาเนี่ย
อืม ครับ คือไร่อ้อยแล้วก็ทำแล้ว
ทำแล้ว
แล้วก็ตอนนั้นเขากำหนดราคา2 บาทกว่า
ใช่
เคยแพงแพงไหมครับ
ก็อย่างที่บ้านเนี่ยครับก็ที่ค่ายเมื่อปีที่แล้วก็ไร่ละ16,000ไร่ละ16,000ก็หักค่าปุ๋ยค่ายาถ้าเราคิดเอากันเป็นตัวเลขจริงๆก็คือแบบ
ครับ
มันก็เหลือแค่หลักพัน ต่อหนึ่งไร่ถ้าเราคิดหมดทุกอย่างนะครับ
ครับครับ
ค่าปุ๋ยค่ายา ค่าให้น้ำ ค่าขนส่ง